นี่ครับผมก็เริ่มต้นวิชา การสื่อสารดิจิตอลด้วย บล็อกผมแล้วกันนะครับ ผมใช้เครื่องมือตัวใหม่หน้าจอโอเคพอเห็นนะครับ พอเห็นไหมชัดนะพอเห็นนะ ผมจะใช้มัน record การสอนด้วยอยากลองเล่นเครื่องมือตัวใหม่ๆดูบ้างถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกขัดใจเล็กไปนิดนึงหรือไม่ถนัดไงก็ลองแจ้งเพื่อการปรับปรุง นะครับ ผมพาคุณเข้าไปที่บล็อกผมเช่นเดิมนะครับหลังจากที่เราเคยเรียนผ่านกันมาหลายตัวจะทราบว่าผมใช้บล็อกในการติดต่อสื่อสารกับพวกคุณ นะครับก็เข้าไปที่ mrpreecha.blogspot.com เหมือนเดิมนะครับ คุณคลิกเข้าไปที่ การสื่อสารดิจิทัล นะครับ นี่คือรายวิชาที่คุณจะ เรียนในเทอมนี้ เริ่มต้นผมก็จะแนะนำว่ารายวิชานี้ มี เกณฑ์การวัดผลอย่างไร นะครับมีเอกสารประกอบการสอนอย่างไร นะครับ ในบล็อกจะมีข้อมูลของ ไฟล์ ข้อสอบสภา ในรายวิชา Digital Communication นะครับ คุณเคยเรียน Optical มาแล้วจะเห็นว่าหลักการคล้ายๆกัน สำหรับการเรียนเทอมนี้ก็คือมันจะมีข้อสอบสภาอยู่ ตัวข้อสอบสภาเนี่ย ยังไงคุณก็จำเป็นจะต้องไปใช้สอบอยู่แล้ว มีข้อสอบเฉลี่ยวิชาหนึ่งประมาณ500ข้อ ต่อวิชานะครับแล้วเวลาตอนคุณไปสอบข้อสอบสภาก็มีเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ไปคลิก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 นั่นแหละครับถ้าตอบถูกถึงเกณฑ์หนึ่ง ก็ผ่านไป ผมก็เลยใช้เอาข้อสอบตัวนี้เป็นตัวฉบับทดลอง มีไฟล์ที่ดึงมาเป็นไฟล์ Word มีเฉลยมาพร้อมนะครับก็หยิบมาให้คุณนำไปดาวน์โหลด ประกอบการเรียน จะมันไม่ใช้ยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับมีตรงนี้นะครับคุณก็ไปคลิกดาวน์โหลดเอาจากตรงนี้ได้นะครับไปคลิกดาวน์โหลดเอา เกณฑ์การพิจารณาคะแนนใช้หลักเกณฑ์เดิมสำหรับทุกรายวิชาที่ผมสอนก็คือ มีการ test ย่อย มี assignment มีสอบกลางภาค รวมกัน50คะแนนและมีสอบปลายภาคอีก50คะแนนเป็น100นะครับ F ก็เริ่มต้นที่0จนถึง49 50ก็จะได้ D step ทีละ5คะแนนไปนะครับ กิจกรรมการเรียนของเราก็จะมีทั้งหมด14สัปดาห์นะครับสอบกลางภาค1สอบปลายภาค1ก็เป็น16สัปดาห์ สัปดาห์แรกก็เป็นการแนะนำในครั้งนี้นะครับผมจะแนะนำกิจกรรมที่สำคัญก็คือ สอบย่อย20คะแนนเต็ม100มาจากเอาข้อสอบสภา6ครั้งครับมาเทส ผมดึงมา10ข้อ จากแต่ละเรื่องไม่เกิน10ข้อ อารมณ์ดีดึงมา2ข้อก็ได้ข้อละ5คะแนน นะครับประมาณนั้น ผมแจ้ง การ ทดสอบไปเลยนะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ นะครับในเห็นตรงกันก็คือสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่11และสัปดาห์ที่12เราเริ่มนับสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่1นะครับ ตัวที่3ก็เรื่องของ sampling theorem random and non-random signal ว่ากันไปนะครับดูจากตรงนี้เป็นเกณฑ์ละกัน ข้อมูลเอามาจากไหนก็ตั้งแต่ตั้งต้นที่ผมบอกว่าคุณไปดาวน์โหลดได้นะครับ <coughs> ขอเชื่อที นั้นในการ test ผมดึงมาในแต่ละเรื่อง10ข้อและผมก็มีการให้ assignment ควบคู่กันไปเลยครับ โดยคุณทำเป็นกระดาษ A4 มาส่งผมใบหนึ่งนะครับ เลือก โจทย์ในเรื่องเรื่องนั้นเช่นอันนี้ครับ สัปดาห์ที่3เรื่อง sampling theorem ให้คุณส่งต้นชั่วโมง ทำโจทย์ใครเลข ลงท้ายรหัสนักศึกษาเลขคู่คุณไปเลือกทำข้อคู่ใดๆก็ได้ ใครเลขที่ลงคี่ก็ไปทำข้อคี่ใดๆก็ได้ นะครับ ขณะโจทย์มันก็จะถามว่าอันนู้นคืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยแล้วมีคำตอบมาให้สิ่งที่คุณไปทำก็คือไปหา วิธีทำบางอันเป็นการคำนวณคุณไปหาวิธีทำ หรือบางอันเป็นการอธิบายคุณไปหาข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติม นะครับตอบเป็นคำตอบสั้นๆ ทั้งนี้ เป็นประโยชน์2เด้งก็คือทำให้คุณต้องอ่าน อ่านเสร็จคุณก็จะทำข้อสอบย่อยได้ จริงไหม งั้นถ้าเกิดคุณทำมาข้อสอบย่อยคุณก็ทำได้เพราะว่าคุณจะส่ง การทำ assignment เนี่ยต้นชั่วโมงแล้วปลายชั่วโมงผมก็สอบ นะก็เหมือนกับอ่านมาเพื่อสอบนั่นแหละ ก็ได้2เด้งงั้น35คะแนนนี้นะครับ15คือ assignment และ20คือการ test เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณเลย คุณเตรียมตัวมาคุณก็ได้แล้วคุณจะได้ต่อไปตอนสอบสภาด้วยงั้นตั้งใจแล้วกันอันนี้ได้ประโยชน์นะครับ จากนั้น midterm มีโจทย์2ข้อใหญ่มีข้อย่อย ตำราผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะ Open แบบ Open เลยหรือจะระบุตำราเฉพาะเล่มใดเล่มหนึ่ง จริงๆผมใช้ตำราหลักอ่ะคือเล่มนี้ แต่ต่อมาผมได้ตำราเล่มใหม่ของอาจารย์ปิยะมา ถ้าเกิด Open เลยคุณเอาไปทั้ง2เล่มได้นะครับ ก็แล้วแต่เดี๋ยวกำลังพิจารณาอยู่ เดี๋ยวตอนสอบก็ตัดสินใจดู แล้วก็ปลายภาคก็มีโจทย์5ข้อนะครับ โอเคไหม มีใครสงสัยในวิธีการทำต่างๆอันนี้ฝั่งนี้คงคุ้นเคยแล้วไม่น่าจะมีปัญหา นะครับ มีไฟล์บันทึกการสอนในรายวิชานี้เคยบันทึกเอาไว้ในปี 54 ภาค 1 นะครับ ก็มาดาวน์โหลดไปดูได้เช่นเดิมนะครับ โอเค ถ้าไม่มี ข้อสงสัยผมขอข้ามไปที่เนื้อหาเลย วิชานี้การสื่อสารดิจิตอลนะครับ รหัสวิชา EG 472 ติดต่อผมก็ เดินขึ้นมาที่นี่แหละครับ เมลก็ได้นะครับ สะดวกดี เดี๋ยวไว้ผมจะทำ อ๋อไม่จำเป็นกลุ่มเมลเพราะมันไม่กี่คนเองไม่เหมือนกับ371นะกลุ่มเมลโอเคข้ามไปก่อน ตำราหลัก ผมหยิบจาก Digital Communication ของอมิตาบา เป็นของอินเดียครับหน้าตานี่คือเล่มที่ผมทำตัวย่อตัวเล็กมานั่นคือเล่มเต็มนะครับ อ่านง่าย เป็นเล่มที่อ่านง่ายก็เลยเลือกมา ถ้าบางตำราบางเล่มนะครับ อย่างเช่น ของคอช ของเฮกินของโปรกิสเหล่านี้เนี่ย บางบทจะค่อนข้างอ่านยาก ผมก็เลยหยิบมาไว้ว่าเป็นหนังสือที่ผมจะใช้อ้างอิงในการเตรียมการสอนคุณงั้นใครมีเวลาหยิบหนังสือเหล่านี้มา ด้วยก็ได้ นะครับ ตรงกันอยู่ไหม โอเค ของคอชเล่มนี้ในมหาลัยมีนะครับ มี edition อื่นแล้วด้วยนะครับ ของคอช ของเฮกิน ของโปรกิสเป็นคลาสสิกทั้งคู่เลยทั้งหมดเลยนะครับ รายวิชานี้ เรียนอะไรบ้าง นะครับ มีเอกสารอยู่นะในมือ รายวิชานี้เรียนอะไรบ้าง เรียน ทฤษฎีการสุ่มตัวอย่าง sampling theorem จริงๆเราก็เรียนแล้วในหลักการสื่อสาร เรามาขยายความกันนิดนึง สิ่งนี้ใหม่สำหรับคุณนิดหน่อย random and non-random signal นะครับ สัญญาณ random แล้วก็ non-random ตรงนี้เป็น เนื้อหาคลาสสิกของรายวิชา Digital Communication เพราะว่า Digital เนี่ย ส่งข้อมูลไปแบบ0กับ1 0กับ1นั้นข้อมูลที่ส่งออกไปเนี่ย ตอนที่จะรับมันไม่แน่ใจว่า มันเป็น1หรือ0มันต้องมีการทำการตัดสินใจที่จะรับข้อมูล ต้องมองว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือในระบบเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับมนุษย์ที่เห็นว่ามันเป็นพันมา มันพันมาอาจจะโดนน้อยโดนรบกวนมาจนมันเละเทะ ทีนี้ตอนรับเนี่ยมันต้องมาคาดเดาว่าเฮ้ยตกลงมันเป็น1หรือ0กระบวนการตัดสินใจเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีทฤษฎีของ สัญญาณแรนดอมมาเนี่ยการ สร้างตัวตัดสินใจจะทำได้ไม่ดีนักนะครับงั้น การเรียนรู้เรื่องของพื้นฐานสัญญาณแรนดอมและนอนแรนดอมจึง มีประโยชน์นะครับ สัญญาณที่อยู่ในฝั่ง low pass ก็ต้องเรียน ระบบ baseband ก็ต้องเรียน กลุ่มสัญญาณ random ที่เป็น low pass ก็คือกลุ่มของ ข้อมูลที่เข้ามานะครับ ทีนี้ข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นสัญญาณอนาล็อก จะถูกทำการ sampling ด้วยสัญญาณวิธีการสุ่มตัวอย่างก่อน sampling quantize เข้ารหัสถึงจะเป็นรูปแบบของดิจิตอลเพื่อทำการส่ง นั้นในการสื่อสารดิจิตอลที่เรียนกันในเทอมนี้นะครับ ไม่ได้จำเป็นว่า ข้อมูลต้องเป็นดิจิตอลมาเลยจากคอมพิวเตอร์เท่านั้น ข้อมูลจากอนาล็อกมาก็ได้ครับ แต่ต้องถูกทำการ process แปลงก่อนให้เป็นรูปแบบดิจิตอลที่เหมาะสมนะครับ ดังนั้น การพูดถึง การสร้างรหัส PCM DM Digital Mod รวมไปถึง สัญญาณที่ถูก modulate เข้าไปแล้ว นะฮะที่เป็น band pass ก็คือ PSK Phase Shift Keying FSK Frequency Shift Keying การเข้ารหัส ของการสื่อสารก็จะมีการพูดถึงในเนื้อหา การเข้ารหัส มี 2 ลักษณะ ลักษณะหนึ่งคือการเข้ารหัสที่เรียกว่าบีบบีบบีบอัดสัญญาณให้เล็ก นึกถึงกรณีหนึ่งครับ ถ้าเกิดคุณต้องการสื่อสารจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง ถ้าไฟล์คุณใหญ่มากเนี่ย คุณต้องใช้เวลาในการส่งนานใช่ไหม เวลาที่ใช้การส่งนานก็มีโอกาสที่จะมีอะไรเข้ามารบกวนกระแทกกระทันทำให้ไฟล์มันเสียได้ งั้นเขาทำไงให้ ระบบ ไม่ต้องรับภาระในการส่งไฟล์ใหญ่ แล้วก็บีบอัดให้มันเล็กลงครับ มันทำให้เกิดความ เป็นจริงได้ในการ ส่งข้อมูล อันนี้ให้ยืม เล่มจริงที่ใช้จะอยู่อันนี้ ขยับกันไปนิดนึง นอกจากการเข้ารหัส ในการบีบอัดแล้ว การเข้ารหัสเพื่อป้องกันการผิดพลาด หรือการเข้ารหัสช่องทางการสื่อสารเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ต้องเรียนนะครับ อย่างเช่นเคสของการสื่อสารผ่านดาวเทียมเนี่ย มันมีการส่งไประยะทางที่ไกลมาก ถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาดณการส่ง คุณไม่ได้เข้ารหัสไว้ คุณก็ต้องมีการ request กลับมาให้ส่งไปใหม่ แต่ระยะทางมันไม่ได้ใกล้เหมือนกับในแลนน่ะถ้าในแลนเนี่ยเกิด error สักบิตหนึ่งคุณก็ request ส่งไปใหม่เนี่ยมันไม่กี่ microsecond มันก็ส่งกลับไปใหม่ได้ แต่ในขณะที่สัญญาณผ่านดาวเทียมเนี่ย ส่งไปตั้ง 30,000 กิโลเมตร ไปถึงปั๊บ error ส่งมาใหม่ ส่งมาอีก 30,000 กิโลเมตร ส่งมาใหม่นะ ส่งกลับไปใหม่ มันจะเสียเวลามาก ดังนั้นระยะทางที่มันไกลเนี่ย กระบวนการเข้ารหัสที่บอกว่าถ้าผิดพลาดแม้แต่บิตเดียวเนี่ย สามารถแก้ไขได้เนี่ย ย่อมจะดีกว่า แต่โอเค มันต้องแลกกันด้วยว่า แทนที่คุณจะส่งข้อมูลในปริมาณหนึ่งเล็กๆอาจส่งข้อมูลที่เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้น แต่ส่งไปถึงถ้าผิดสักบิต2บิต3บิตเนี่ยแก้ได้ มีข้อแม้ อันนี้ตรงนี้มีข้อแม้ เดี๋ยวจะได้เรียนกันในสัปดาห์ถัดไปนะครับ ระบบการส่งและการ synchronize ก็จะมีการพูดถึงในเนื้อหานะครับ นี่คือสิ่งที่จะเรียนกันในเทอมนี้นะครับ